เคล็ดลับลดความดัน ลดน้ำตาล ลดคอเลสเตอรอล ทะลวงไขมันในเส้นเลือดโดยไม่ต้องพึ่งยาด้วย ชาหอม ชาออร์แกนิก จากผลเบอร์รี่ 3 ชนิด บลูเบอร์รี่ มัลเบอร์รี่ และราสเบอร์รี่ อุดมไปด้วยสารแอนโทไซยานิน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ยับยั้งการก่อให้เกิดเซลล์มะเร็งในร่างกาย ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานที่ต้องการคุมน้ำตาล ช่วยลดความดัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด สาเหตุของโรคหัวใจขาดเลือด โรคสโตรก อัมพฤกษ์ อัมพาต ช่วยบำรุงสายตา บำรุงจอประสาทตา ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยบำรุงสมอง ชะลอการเกิดอัลไซเมอร์ และลดการเกิดโรคพาร์กินสันในผู้สูงวัย มีวิตามินซีสูง ช่วยบำรุงผิวพรรณ เสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ไม่ให้เจ็บป่วยง่าย และยังมีส่วนผสมของกระเจี๊ยบแดง ช่วยในเรื่องการขับปัสสาวะ ขับนิ่วในไต แก้ขัดเบา ลดการเกิดภาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบ และต่อมลูกหมากโตในผู้สูงวัย ง่ายๆ แค่วันละ1ซอง จะชงแบบร้อนหรือแบบเย็นก็ได้ตามใจชอบ สามารถเติมน้ำได้หลายครั้งจนกว่ารสชาติจะเจือจาง ดื่มได้ตลอดทั้งวัน รสชาติหวานอมเปรี้ยว กลิ่นหอมเบอร์รี่ ดื่มง่ายไม่เหม็นเขียว ไม่ผสมน้ำตาล ไม่ใส่สารแต่งกลิ่น ไม่ใส่สีผสมอาหาร ชาหอมออร์แกนิกแท้ 100% โปรโมชั่นพิเศษ เซ็ตทดลองซื้อ 1 แถม 1 ทานได้ 20 วันเพียง 390 บาท เซ็ตทะลวงไขมันในเส้นเลือดซื้อ 2 แถม 2 ทานได้ 30 วันเพียง 590 บาท และเซ็ตสุดคุ้ม ลดน้ำตาล ต้านเบาหวาน ทะลวงไขมันในเส้นเลือดแบบเห็นผล ซื้อ 3 แถม 3 ทานได้ 50 วันเพียง 790 บาท สนใจเซ็ตไหนทักมาได้เลยค่ะ